น้องบอสไข่ดำเหรอ ถ้าไข่ไม่เห็นดำเลย อ่ะ นอนแก้ผ้าเหรอ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย อาพอดนอนแก้ผ้าไม่มีใครเล่นด้วยเลย อาพอดนอนแก้ผ้าเหรอคะ พอดเราพี่แพนกลับมาเนาะ พอดเราพี่แพนกลับมาว่าโอ้ถีบทำไม พอดรอพี่แพนกลับมา อาพอดรอพี่แพนกลับมาเปล่า พอดครับ ขยันถีบจริงๆเลย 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 ถีบทำไม ถีบทำไม ฮะ ชอบดูดแต่นิ้วนู่นแหละเนาะ เด็กชอบดูดนิ้วเหรอ ฮะเด็กชอบดูดนิ้วเนาะ เด็กชอบดูดนิ้วเนาะ เด็กชอบดูดนิ้วนะ นอนก็ไม่ยอมนอน นอนก็ไม่ยอมนอน จ้าจ้าค่ะ